กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Prapat Fam channel แล้วนะครับ EP นี้เราก็มาถึง EP 60 กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเร่งดัน 463 กันนะครับ โอเค เริ่มเกม เดี๋ยวเราจะเล่นในโหมดยากมากเลยนะ ทดสอบนะครับว่าเราจะเล่นได้ไหมโอเค let's go 25 เอ้ย 15 อันนะครับ นี่อัพนักขุดทองเหมือนเดิม อันนัดดาบ อันนั้นได้เต็มนะ แล้วก็อัพพลธนู ส่วนที่เหลือเราก็จะอัพลูกปั้งอย่างเดียวแหละ เออ แค่นี้แหละ let's go อยู่รอดจงถึงพระอาทิตย์ตก โอ้ พระอาทิตย์ตกนะครับ ฝั่งศัตรูเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะ เราก็ซื้อนักขุดทอง ซื้อนัดดาบ2ตัวนะครับ มาซื้อนัดดาบ3ตัว เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งศัตรูเขาออกมานะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาช่วยขุดทองก่อนอุ้ยขุดทองได้แล้ว ฝั่งเขาออกมาหรือยัง ยังนะครับ นี่ก็ซื้อนักขุดทองเพิ่มเรื่อยๆนะ แล้วก็ซื้อนัดดาบ ซื้อพลธนู ฝั่งเขายังไม่ออกมานะครับ อยู่รอดจนกว่าพระอาทิตย์ตก ว่าจะอยู่ได้ไหม แล้วก็ซื้อพลธนู เดี๋ยวเราจะซื้อพลธนูด้วยนะครับ1พลธนูนะ ออกมาแล้ว โอ้ ออกมา3แล้วครับ มา3ประทัด3ก็มาดิครับ เดี๋ยวเราไปโจมตีก่อนเลยนะ มาดีมาดีนี่จริงก็มาซื้อนัดดับเพิ่ม ซื้อนักขุดทองเพิ่ม มาดี กระโดดใส่มา มาดี มาโจมตีช่วยข้าหน่อย มาดี เออ สวย เราก็ย้อนกลับไปเพราะว่าเราแค่โจมตีเฉยๆนะ เพราะว่าอยู่จนกว่าชีวิตรอดเฉยๆนี่ซื้อนักขุดทองเพิ่ม อีก2นะครับ แล้วก็ซื้อนักดับเพิ่ม มานี่จริงก็ออกมาดี กลัวอย่างเดียวก็คือกลัวตัวยักษ์นะไอ้ยักษ์ออกมาเขาไม่กลัวหรอก แต่ก็กลัวอยู่ แต่กลัวที่สุดก็คือกลัวหน้าหอกเห็นไหมยังไม่ทำอะไรนะหอกเขาออกมาแล้ว3นะครับ โอเคไม่เป็นไร ซื้อธนูเพิ่มนะ มาดิ มา เข้ามาดีครับ โจมตี นี่สาดเข้าไปเราต้องฆ่านัดดับก่อนนะ โอเค ตอนนี้อยู่ด้านหลัง นี่สวย ถอยทับถอยทับ โอเค ซื้อนัดดับเพิ่ม ซื้อนัดดับเพิ่ม มาดีกว่าซื้อพลธนูก่อน นี่ซื้อพลธนูฝั่งเราก็ได้นะครับ ก็มาดีครับ ก็ยังไม่ออกมานะจนกว่าพระอาทิตย์ตก รู้สึกเหมือนพระอาทิตย์จะตกแล้วนะ แค่นี้แหละ โอเคนี่ก็ซื้อนักขุดทอง ออกมาหรือยัง ออกมาหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูลาดเราให้นะ ไหมวิ่งแบบดิจิตอลโอ้ออกมาแล้ว มา เราโจมตีเลย เดี๋ยวข้าจะไปอยู่ด้านหลังโจมตีให้ โอ้ตัวยักษ์ออกมาเพิ่มเลือดอีกเหรอไม่ดีต้องอยู่ด้านหลังนะ เดี๋ยวเราต้องไปโจมตีไอ้พวก นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปโอ้ยเพิ่มเลือดเรื่อยๆเลยเหรอ เอากดกดเลยมา มากดกดเลยใส่เข้าไปมา มา มา ซื้อระดับ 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 ระดับต้องตามมา ระดับ ระดับ โอ้ย อุ้ย เจ็บ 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 ฆ่าตัวยักษ์ให้ได้ นี่ สับ สับ ธนูยิงดิ ธนูยิงดิ ธนู มา มา โอเค ตัวยักษ์อีกตัวมา โอ้ย เดี๋ยวก่อน เข้าไปล้างเพชรก่อน ซื้อระดับเพิ่มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราซื้อสี่นะ โอเค โอ้ย เจ็บ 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 ถอยทัพ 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 โอเค ซื้อ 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 โจมตี ซื้อกด กดแล้วมา มา แทง แทงเร็วๆ สับเร็วๆดิ เร็วๆดิ เร็วๆดิ โอ้ย แทงไม่ได้เลยว่ะ โอ้ โอ้ แทงไม่เข้า ถอยทัพก่อน ถอยทัพก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวนักดาบตาย คนธนูตาย เดี๋ยวเราซื้อนักดาบก่อน เราต้องซื้อนักดาบให้ครบก่อน เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ไปหลอกล่อก่อน ให้เขาตามเรา เราต้องใช้ตัวนี้ โอ้ เยอะเกิน โอ้ เยอะเกิน เราต้องใช้ตัวนี้หลอกล่อกันนะ มาดิ ตามข้ามา ทำไมมันไปไม่ได้แล้วอ่ะ อย่างนี้ก็โจมตีเลยดีครับ มาดิ ใส่เข้าไป มา โอ้ โอ้ กระเด็น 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 ข้ามไม่ได้เลยว่ะ น่าจะแพ้แล้ว ดูสิท่าน่าจะแพ้แล้วนะครับ ซื้อ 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 ระดับ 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 โอ้โห ใส่เข้าไป มังมาด จังหวะนี้ มา ใส่เข้าไปครับ โอเค ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็ไปแก้มือในด่านต่อไป โอ้ กระเด็นโคตรไกลเลย มาดิ ตามข้ามา ตามข้ามานี่ โอ้ โอ้โห กระเด็นโคตรไกลเลย ดูฝั่งนู้นสิ ตายเรียบแล้วมั้ง โอ้ ตาย ตาย งานนี้แพ้ งานนี้แพ้ ตาย ตัวนั้นตายแล้ว งานนี้แพ้ ตัวสุดท้าย โอเค กลาง วิ่งหลบซ้ายหลบขวา หลบไปดิจิตอล หลบให้เขาตามข้ามา โอเค ตาย งานนี้แพ้ หลบก่อนนะ จริงๆอ่ะ ถ้าเราอยากชนะเราต้องซื้อไอ้พวกแบบเพชรเยอะๆนะ เพราะว่าถ้าเราซื้อพวกเพชรเยอะๆมันจะสู้ได้ แต่ถ้าเราไม่ซื้อพวกเพชรเยอะๆนี่เราสู้ไม่ได้หรอก ไหนเขาบอกว่าพระอาทิตย์ตก แล้วก็อยู่ให้จนกว่าพระอาทิตย์ตกก็พอแล้วว่ะ เออ ใช้ตัวเดียวอยู่จนกว่าพระอาทิตย์ตกก็ชนะได้หรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ นี่ไง ฆ่าเข้าไป แต่เราไปวิ่งไปดูป้องของเราดิ เออ นี่ไง แพ้ เออ แพ้ เฮ้ย น่ารัก เอาไม่ อยู่จนกว่าพระอาทิตย์ตกอ่ะนี่เราไปเล่นปกติพอแล้วเนาะเอ้ยไม่ใช่เล่นยากปกติดิ ยากมากแล้วเราต้องมีเพชรเยอะๆอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นโกงไง ถ้าเราเล่นโกงแล้วเราจะเล่นน่าจะสู้ได้อยู่นะ นี่ถ้าซื้อน้าหอกตัวเดียวมันก็ไม่ได้เหมือนกัน ซื้อน้าดาบ ซื้อพลธนู ก็เหมือนเดิมอะเนาะ โอเค เหมือนเดิมนะ อยู่จนกว่าพระอาทิตย์ตก โอเค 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 เฮ้ย สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวเมื่อกี้อะ มา ช่วยขุดทองสิ ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะเมื่อกี้อ่ะ เออ เพราะว่า แต่ที่เราสู้ไม่ได้ก็เพราะว่าเราเล่นยากมาก แล้วก็สาเหตุที่หนึ่งก็คือเราไม่มีทองให้มากพอไง เพชรเนี่ย เราไม่มีเพชรให้มากพอ ถ้าเรามีเพชรปุ๊บใช่ไหม เราก็สามารถใช้เพชรแบบ ในการซื้อฮีโร่ ซื้อตัวนู่นตัวนี่อ่ะ มันจะได้เยอะไง แต่เสียดายมันไม่มีไง มันไม่มีเพชรที่จะพอซื้อไง เพราะว่าเพชรเรามีน้อย เออ เพราะเราไม่ได้เล่นโกงนะ ก็เลยแบบ สู้ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ เอาใหม่ มาใหม่ แต่เราก็จะพยายามเล่นให้แบบชนะนะ มาดิ 2 ปะทะ 1เลยมา มา มา 2 ปะทะ 1 มา ไล่กัน นี่ มา มา โอเค 2 ปะทะ 1ก็ชนะอยู่นะ เราต้องซื้อนักขุดทองให้เยอะแล้วแหละ ซื้อนักขุดทอง นักขุดทอง นักขุดทอง ซื้อนักดาบ มาดี มาดี นี่จริงก็ออกมา ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ดังเมื่อกี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็มาดีครับ เพราะเราเล่นยากมากเนาะ ก็เลยสู้ไม่ได้นะ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นยากมากนี่กว่าจะชนะนี่คือ เราต้องใช้เพชร ต้องใช้ตัว ซื้อตัวนะหอก เยอะๆนะ แล้วก็ซื้อแบบเพิ่มเรื่องอย่างนั้นอ่ะ แต่พอดีเราไม่ได้ใช้เพชรไง ก็เลยสู้ไม่ได้ ไม่เป็นไร มา ตามเข้ามาโจมตี โอเค สามหลัง มา แต่ต่อไปเราก็จะพยายามเล่นแบบ คือเราก็จะพยายามเล่นดังยากมากเหมือนกันนะ โอเค ถอยทับ ถอยทับ อยู่จนกว่าพระอาทิตย์ตกเฉยๆ โอเค กลัวที่สุดก็คือตัวยากมากก็ได้นะ ต่อให้เป็นยากมากแต่ถ้ามันเป็นตัวยากออกมาเราก็โอกาสสู้ไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่า ตัวยักษ์มันเพิ่มเรื่องไง เนี่ย เห็นไหม มีตัวแม่มดอ่ะ เมื่อกี้มีแม่มด 2นะ ตอนนี้มีแม่มด 1เฉยๆ โอเค ไม่เป็นไร ซื้อหน้าดับ มา พร้อมบวกมา มาดิ สับด้านหลังก่อนฆ่าตัวนี้ก่อนเร็วๆเร็วๆฆ่าตัวนี้ก่อนจนกว่าตองยักษ์ยังไม่มา มา มาฆ่าฆ่าฆ่าสวย โอเค ฆ่าตัวแม่มดโอเคเพราะว่าถ้ามันมีสองตัวนี้แม่มดเขาจะช่วยชีวิตเขาไง ถอยทับถอยทับ ถอยทับเดี๋ยวข้าจะใช้หน้าดักตัวเดียวไปหลอกล่อให้ยักษ์ตามข้ามาแล้วพลธนูยิงฟรีดิพลธนู โอเคสวยจังหวะนี้ มามามา ซื้อพลธนูเพิ่มนะ โอเคแล้วก็ซื้อหน้าดับซื้อหน้าดับ เราต้องซื้อหน้าหอกด้วยสิวะ เอาหน้าหอกอีกสองมา มาดิ โจมตี โอเค ฆ่าเร็วๆฆ่าเร็วๆฆ่าเร็วจนกว่าสวยจังหวะนี้ถอยทับถอยทับ มา ต้องหลอกล่อก่อนหลอกล่อ โอเคสวยจังหวะนี้ฆ่าปะทะคนเดียวก็ได้มา ไม่เอาถอยทับ ให้พลธนูยิงฟรีเห็นไหมสวย ชนะหอกเพิ่มอีกนะ หน้าหอกตัวของเราอ่ะเราต้องอัพไงถ้าเราไม่อัพก็สู้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราต้องซื้อพลธนูเยอะถ้ามีพลธนูเยอะมันข้อดีคือแบบ ยิงก็ได้ละนี่สองเองเหรอสองเองเราก็สู้เลยจังหวะนี้ ดักโกรธมีอยู่นะแต่เราไม่ต้องใช้หรอก มา โจมตี นี่เขาช่วยชีวิตเขาแต่เราก็แทงไอ้พวกนั้นเนี่ยสับเข้าไปโอเคตัวนี้ถอยทับ เราไม่ต้องโจมตีก็ได้ ใช้ตัวนี้ไปหลอกล่อก็พอละโอ้ตาย อีกตัวหลอกล่อ โจมตีเลยมาหมั่นไส้ว่ะมาดิ มาโอเค ใส่เข้าไป สวย ชนะแล้วแหละเห็นไหมถ้าเราเล่นยากปกติเล่นยากมันก็โอกาสชนะนะมันจะมีปกติกับยากกับยากมากนะพอเราเล่นยากมากแล้วมันสู้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้เพชรเยอะๆไง โอเค นี่ก็ชนะนะครับ แต่เราได้มงกุฎแค่อันนี้นะ เราต้องเอามงกุฎอย่าง446นี่คือเราจะมาเล่นยากมากเลยนะครับโอเคผังหรือไม่ผังก็จะมารอลุ้นนะถ้าไม่ผังคือเราก็จะใช้กลยุทธ์ทั้งหมดหรือว่าใช้เพชรทั้งหมดที่เรามีในการทำให้มันได้นะครับให้มันชนะนะครับโอเค EP นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกคนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับผม Prapat Fam channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับพอผมลงคลิปไปจะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ทุกคนนะครับ โอเค EP นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ EP 60 ของเราก็ได้จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อใน EP 61 กันนะครับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคน